สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงทั้งคู่มาร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ด
ตื่นเต้นครับ <laughs> ตื่นเต้นครับ ก็ยินดีกับพี่พี่ทุกคนด้วยนะครับผม แล้วก็ทุกคนที่ได้รับรางวัลครับ ยินดีด้วยนะครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้ร้อนครับ ก็ตื่นเต้นครับเวลามาถึงงานก็คนเยอะมากเดินมาประมาณ5 โมงเช้า ไม่ใช่5 โมง
5 โมง
5 โมง
เย็น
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 อันนี้คือมุกใช่ไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นก็คือเดินเข้ามาเนี่ยโอ้โหเห็นคนเยอะมากแล้วพอเขาไปถึงในงานแล้วก็รู้สึกว่า
ใช่
เฮ้ยมันดีเนาะเวลาคนขึ้นไปรับรางวัลเขาคงรู้สึกดีใจมากๆก็
อืม อืม
คิดว่าสักวันหนึ่งจะเป็นวันของเราแล้วแบงค์นะ
ใช่ สักวันหนึ่ง
เออ
สาธุ แล้วก็จริงจริงๆแล้วอ่ะแบงค์อ่ะชอบนักแสดงแล้วก็ศิลปินอยู่แล้วด้วยในนี้เราวันนี้ได้เจอตัวจริงก็
งั้น
ดีใจมากครับ
แทบกรี๊ดอะครับ
ใช่
แล้วเราทำไงหึงหรือเปล่า
คำถามมาแล้วว่าไงนะครับ
เขากรีดคนอื่นหึงหรือเปล่า
อ๋อผมกรี๊ดด้วยครับกรี๊ดเป็นเพื่อนช่วยกันครับช่วยกัน
<laughs>
พูดถึงซีรีส์หน่อย6 EP แล้วเรตติ้งดีมากเลย
วันนี้ EP 7นะ
วันนี้ EP 7 แล้ว
ก็ 6 EP ผ่านไปแล้วไ
โอเค
อ๋อโอเคครับ
ง
ก็เรตติ้งก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ โดยเฉพาะแฟนคลับเลยก็ขอบคุณมากๆครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราตลอด แล้วก็คอย support พวกเรามาโดยตลอดครับ
ก็เห็นล่าสุดว่าที่เห็นมีสื่อที่รีในทวิตที่แบบแฮชแท็กราชาวิหกผมเห็นขึ้นอันดับ3ของ WeTV ก็ชื่นใจนะทีมงานเราก็แบบดีใจก็ค่อนข้างที่แบบ
เออ
เซอร์ไพรส์มากๆแล้วก็รู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำงานต่อไปครับ
อยากให้ mass ครับ อยากให้ mass มากๆ
พูดถึง EP 7หน่อยอะ spoil มาสิ
EP 7 ก็ตอนนี้ก็ on air อยู่ on air อยู่เป็น EP ที่ 7 แล้ว spoil หน่อยก็คือความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ถูกแล้วความสัมพันธ์ระหว่างอ้ายกับสงครามสงครามกับอ้ายนี่ก็คือพัฒนาความสัมพันธ์แล้วครับผมยังไงก็ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็หลาย
เออ
ๆ คู่เลยก็ตอนนี้ไปมีนก็เป็นกำลังใจให้มีนครับ แล้วก็อย่าฟาดไปเลยแล้วกันครับ
แล้วความสัมพันธ์ของคู่เราเราพัฒนาไปถึงไหนละ
พัฒนาไปถึงไหนแล้วก็
ก็
เราไปวีนเขาเราก็ต้องไปขอโทษเขาครับ
ชีวิตจริงนะ
ทั้งชีวิตจริงทั้ง เอ้ยไม่ใช่
เออ
<laughs> ในซีรีส์ในซีรีส์
เฮ้ย ขยี้เหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อขยี้เหรอ
ขยี้เหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย
ไม่ได้หรอ
เฮ้ยได้
นิดนึงนิดนึงสรุปความสัมพันธ์ในชีวิตจริงเป็นยังไง
ได้ครับ ก็ ความสัมพันธ์ <laughs> แล้ว
หรือว่า แยกไม่ออกละ
แยกออกครับ แยกออกก็พี่เอิร์ธก็เป็นคนน่ารักเหมือนเดิมครับผมแล้วก็เป็นคนที่ทำงานด้วยเราสบายใจมากที่สุดครับ อืม
แล้วคุณชินหรือยังกับการที่เขาเรียกคุณว่าที่รักอ่ะ คราวที่แล้วคุณบอกพี่ว่าเขาชอบเรียกคุณว่าที่รัก
อ๋อก็ ยังไม่ชินครับเพราะว่ามันจะเป็นแค่แบบบาง moment ที่แบบเขาอารมณ์ดีๆหน่อยแล้วก็โทรมาที่รักเอ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
หรือว่าอยากได้ยินตลอด
ก็คือหยอกล้อแหละ
เฮ้ยการได้ยินตลอดมันก็จะกลายเป็นความเคยชินมันก็จะ
<laughs> ผมอ่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ตื่นเต้นไง
เออแล้วคุณไม่คิดแล้วคุณอยากจะเรียกเขาอย่างอื่นบ้างไหมล่ะ <laughs> อันนี้คืออะไรเงียบคือเราฟังเหรอ
ให้เวลาเขาไปคิดกัน ให้เวลาเขาไปคิดกัน
ผมก็เรียกเขาน้องแบงค์น้องถั่วแดง
เออ
ก็มีบ้างแต่ผมจะน้อยกว่าเขาที่แบบ โทรไปเอ้ยที่รักเขาก็ตกใจเหมือนกันนะว่า เฮ้ยอะไรเนี่ยเล่นอะไรของพี่เนี่ยเวไหนเนี่ย
เฮ้ยมาอารมณ์ไหน เออแล้วว่าเวไหนเอาเวคิดถึงเหรอ
นิดนึงครับไม่ได้เจอน้องนานช่วง ปิดกองซีรีส์ไปพักใหญ่ๆแล้วก็ได้มากลับมาร่วมงานกัน
อืม
แต่นี่เดี๋ยวคุณก็จะมีซีรีส์ด้วยกันอีกอ่ะ
ใช่ครับผมอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งด้วย
อืมแล้วตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วเรื่อง
เรื่องตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ถ่ายทำใกล้จะจบแล้วครับ
ครับ
ใกล้จะจบแล้วครับก็
ครับ
รอดูได้เลยครับเดือนสิงหาครับอืม
อ่ะ
น่าจะได้สัก90%แล้วครับ
อืม
อืมตอนนี้ 90
อ่ะแล้วเป็นไงกลับมาได้ทำร่วมงานร่วมกันในอีกซีรีส์หนึ่ง
อะไรนะ
ได้กลับมาทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ความรู้สึกยังเหมือนเดิมครับยังรู้สึกดีเหมือนเดิมครับผมก็ อย่างที่บอกคือสบายใจกับพี่เอิร์ธอยู่แล้ว <laughs> เวลาทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อืมอ่ะพี่เอิร์ธล่ะเป็นยังไง
ค่อนข้างที่จะแหวกครับเพราะว่ามันเป็นซีรีส์อีกแนวหนึ่งเลยเพราะว่า
comedy
comedy มันเป็นเรื่องที่ยากมากของการเล่นจังหวะพวกผมก็อย่างเล่นซีรีส์เรื่องราชาวิหกมามันก็จะเป็นแนวแบบ
ยาก
โรแมนติกดราม่าหรือว่าการศึกษาอะไรเงี้ยครับ
การศึกษาเลยเหรอ
อืม การศึกษาถ้าเรียกในหมวดหมู่ไง
ต้องเน้นนะครับต้องเน้นนะใช่ครับ
ต้องเน้นซีรีส์มันเน้นการศึกษาเป็นหลัก
เฮ้ยผมเราเรียนโรงเรียนอะไรนะ
<laughs> ใช่
UIT
Unicorn Institute of Technology and Innovation
โอเค
นะหรือชื่อย่อ
เออ
UIT ครับ
ใช่ครับผมก็พอมาเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่อง
part การแต่งงาน
part การแต่งงาน
ใช่แล้วมันเป็น
เป็นวัยการทำงานเลยเนาะ
อืมใช่เป็นวัยทางการทำงาน
เป็นอีกวัยหนึ่งแล้วก็เป็นยากก็อย่างที่บอกก็คือการเล่นจังหวะครับ
อืมเพราะอีกอย่างมันเป็น comedy ด้วยเป็น comedy ทั้งเรื่องเลยอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ คือก็เราไม่ได้เล่นกันแค่สองคนมันก็จะมีแบบ ตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าก็ต้องเข้ามาเข้าจังหวะกับพวกเรามันก็เลยค่อนข้างที่แบบยากนิดนึง
ใช่ครับ
ต้องมาปรับจูนกันใหม่
แล้วเราชอบแบบไหนมากที่สุดชอบแบบจีบกันหรือว่าชอบแบบเป็นแฟนกันแล้ว
อืม ชอบทุกแบบเลยครับเพราะว่าทุกแบบก็ตื่นเต้นดี
พี่เอิร์ธแล้วชอบแบบไหนมองอย่างนี้คืออะไรก่อน
คุณนี่ขยี้3 เม็ดแล้วเนี่ย
<laughs>
เป็นพริกก็แตกแล้วเนี่ย
อ่ะสรุปชอบแบบไหนชอบแบบตอนจีบกันหรือชอบตอนเป็นแฟนกัน
ชอบในทุกๆแบบเลยครับก็อยากให้มีหลายๆแบบเข้ามาอีกไม่ว่าจะเป็นบู๊หรือว่าอะไรก็เข้ามาเลยได้เลยครับพวก
ชอบในทุกแบบที่เป็นเขาหรือเปล่า
เป็นเราดีกว่าครับ
เออ หมายถึงให้เขาชอบเราในแบบที่เป็นเราเหรอ
ก็มีเราจะได้ไปด้วยกัน
เออเออ
ต้องพูดว่าเราต้องอยู่ด้วยกันดีกว่า เป็น partner ที่ดีต่อกันครับ
เออ
เนี่ย
ก็เห็นอยู่นะวันนั้นวันเปิดตัวหนังคุณเขาคุณก็ไปอยู่
คุณเห็นเหรอครับ
เห็นคนเห็นมากมายคุณเออ
ใครเขาไม่เห็นบ้าง
คุณแต่คุณได้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีได้ชมหนังเขานะ
ใช่ครับ
เออ
ไม่แต่เขาไม่เข้าไปดูไง
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเราควรทำยังไงเมื่อเขาไม่ไปดู
แต่เขาไม่เข้าไปดูไง ผมก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็บอกเขาแล้วว่าทำไมไม่เข้าไปดูเข้าไปดูด้วยกันก็เข้าไปดูกันให้หมดเลย
คือ วันนั้นต้องบอกก่อนว่าวันนั้นผมติดงานแล้วก็อยากเข้าไปดูแต่ ผมก็บอกงานว่าเอ้ยไม่ได้อย่างน้อยผมต้องไปร่วมยินดีกับน้อง ผมก็ ต้องรอดูไม่ว่าจะเป็นปลุกพยนต์หรือหุ่นพยนต์นั่นแหละครับ
อืม
ที่จะออนเร็วๆนี้ครับ
ตอนนี้
แต่เดินลงบันไดเลื่อนมาก็คือเด่นอยู่นะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นครับ
เนี่ยอันนี้เขาเดินลงมาคุณว่า
เด่นสิครับเสื้อเขียวขนาดนั้น
<laughs>
ใครเอาต้นไม้มาเดินห้างวะ
เฮ้ยพูดเกินไป
แล้วเป็นไงเขาแบบเขามาแสดงความยินดีเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจครับก็จริงๆแล้วพี่เขาไปทุกงานเลยทีมงาน Saturday ก็เหมือนกันก็ไปทุกงานเลยแม้กระทั่ง meet วันเกิดผมก็เหมือนกัน fan meet วันเกิดก็
ใช่ครับ
ไปเหมือนกันไปตั้งแต่ปีแรกเลยจนถึงตอนนี้ก็ไป
ช่วงชีวิตที่มีเขากับไม่มีเขามันดีต่างกันไหมคะ
มันดีครับผมตรงที่มีความตื่นเต้นครับมีความตื่นเต้นแล้วก็มีความสนุกครับแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญสำหรับใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดผมจัดมีตคุณจะมาปะ
<laughs> ผมไปแน่นอนครับไปแน่นอนไม่ว่าจะกี่โมงกี่โมงก็ตามก็ไปแน่นอน
ได้เลยผมมาจัดตั้งแต่ตี 5ถึง5ทุ่มเลย
มันไม่มีใครจัดเวลานั้นหรอกครับ
คุณจะไปเซอร์ไพรส์เขาหรือว่าจะแบบขอของขวัญไปอะไรเงี้ยหรือว่าจะไปโชว์ในวันเกิดเขาถ้าเขาจัดอ่ะถามให้
<laughs> วันนั้นถ้ามีตังก็จะหอบของขวัญไปด้วยครับ <laughs> ถ้ารวยแล้ว
หรอโอ้ยคุณถ้ารวยแล้วอ่ะถ้าแบบมีเงินวงเงินไม่จำกัดเลยจะซื้ออะไรให้เขา
ไม่รู้ครับให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากได้อะไรมากเป็นพิเศษ
อื
อืม
มแปลว่าอนาคตที่เรามองก็ต้องมีเขาอยู่ตลอด
อ่าใช่ครับ
<laughs> เอาใส่หน้าทำไมกัน
ใช่ครับ
นี่พี่เคยเป็นแม่ค้าตำน้ำพริกปะเนี่ย
คือ คือมันไม่รู้ว่าอนาคตอะมันจะเป็นยังไงแต่ว่าในเมื่อตอนนี้มันดีอยู่แล้วก็อยากให้มันดีต่อไปครับผมอืม
อ่ะว่าไงคะ น้องบอกว่าตอนนี้ดีอยู่แล้ว
อ๋อนึกว่าถามเรื่องตำน้ำพริก
โอ้ยน้องบอกว่าดีอยู่แล้วว่ายังไง
ครับก็อยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป
อืม
ไม่ต้องว่าให้มันดีมากกว่าเดิมหรือว่า อะไรให้มัน perfect มากกว่านี้ผมว่าเท่านี้กำลังพอดีครับ
เออแสดงว่าพอดีที่ใจเราเนอะ
เป็นความสบายใจในการทำงานมากกว่าครับ
เอออ่ะ
ไม่หยุด
อ่ะเอาไม่แกล้งแล้วสุดท้ายแล้วให้ฝากซีรีส์หน่อย
ครับผมยัง
วันนี้ EP 7
โอเควันนี้ก็ on air เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับผมใกล้จะจบ 10 EP แล้วครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยครับแล้วก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่คอยติดตามกันมาตลอดจนถึง 7 EP นี้ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับ นะพี่ออดพูด
เฮ้ย เองบอกเขาด้วยดิว่า
บอกว่า
EP 10อะอย่าเพิ่งแอบดูก่อนนะ
อ๋อลืมไปผมโพสต์ทวิตเตอร์ไว้อยู่
เออ
EP 10 นะครับแบงค์กับตัวทีมงานแล้วก็นักแสดงเองก็อยากให้ทุกคนไม่แอบดูเนาะใครที่มี VIP แล้วก็อยากจะให้ดูพร้อมกันทีเดียวนะ EP 10 ก็คือมันเป็น EP จบแล้วอ่ะเป็น EP สำคัญแบงค์คิดว่าแบงค์รู้สึกว่า EP สุดท้ายเนี้ยมันจะเป็น EP ในใจของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ใช่ครับก็
และของเราด้วย
ใช่แล้วของเราด้วยเพราะว่าเป็น EP จบแล้วยังไงก็ อยากให้ดูพร้อมกันครับจริงๆเป็นการขอร้องเลยก็ว่าได้
อ่ะแต่อย่าบอกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้คุณกระซิบแต่ว่ามาอยู่ตรงนี้นะ
เอาเหรอ
มาอยู่ทุกที่
พี่ช่วยหลีให้ผมหน่อยแล้วกัน นะ
<laughs> เรีย
ช่วยกันช่วยกัน
ลดระดับเสียง
โทษทีพี่คนสมัยโบราณ
<laughs>
อ่ะ ฝากซีรีส์กับแฟนๆหน่อย
ครับก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์ราชาวิหกนะครับก็ทั้งทีมงานและนักแสดงตั้งใจเต็มที่กว่าที่มันจะได้เป็นซีรีส์ณปัจจุบันนี้ผ่านวิกฤต ภัยพิบัติหรืออะไรมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดต่างๆ
มาเยอะ
จนมาเป็นราชาวิหกณวันนี้ก็ วันนี้พวกเราได้ดูถึง EP 7 กันแล้วก็ตามที่น้องบอกนะครับ
อืม
VIP ก็อย่าเพิ่งดู EP 10 นะครับอยากให้ดูพร้อมกันแล้วเราก็จะมาลุ้นพร้อมกันครับผมว่า
ครับผม
มันน่าจดจำแค่ไหนครับผมฝากด้วยครับ
ครับ
ฝากผลงานคู่ด้วยไหมอนาคตข้างหน้าของคุณเอิร์ธกับน้องแบงค์
โอเค <laughs>
ก็ฝากด้วยว่าถ้าเผื่อพวกเรามีผลงานคู่ด้วยกันก็ฝากให้พี่ๆมาถามผมอย่างนี้ ต่อไปได้ไหมอย่าเพิ่งแบบ
อย่าเพิ่งทิ้งกันเลย
อย่าเบื่อกันอย่าเบื่อกัน
ถ้าคุณสู้เราไหวเราก็มาได้
เออ
แล้วแบบไหนที่ไม่ไหวครับ
เออโอเคคุณเก่งค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่
โอเค ครับ
ขอบคุณ
ขอฝาก
ะ
ครับ
สุดท้ายได้ไหม
ได้
ได้ดิ
ขอฝากเพลงด้วยครับเพลง อย่าปล่อยให้ฉันต้องแอบชอบเธอแบบนี้เลยครับผมถ้าใครได้ฟังเอ้ยใครได้ดูในซีรีส์ก็อาจจะได้ยินผ่านๆนะครับก็เป็นคนร้องเองครับผมเป็นซิงเกิลครับ
อันนี้คุณบอกคนข้างๆหรือเปล่า
ใช่ครับเพลงนี้ก็สื่อให้เขาเลยก็ว่าได้ครับจริงๆคือตอนทำประชุมเพลงนี้ก่อนที่จะมีเพลงนี้ขึ้นมาผมก็ประชุมเรื่องคือเกี่ยวกับตัวเนื้อเรื่องเองด้วยแล้วก็มาเคาะกันกับตัวทีมงานแล้วก็พี่ภูมิด้วยครับพี่ภูมินี่ก็คือคนแต่งเพลงเบฟภูมิครับ
ย้ำจบ
เป็นคนแต่งเพลงพี่เขาแต่งเพลงได้โหดมากแล้วก็เก่งมากตอนนี้พี่เขาก็เป็นศิลปินใหญ่แล้วใช่คือพี่เขาเก่งมากจริงๆครับศิลปินไงศิลปินที่มีชื่อเสียงไง
อะไรใหญ่ โอเคครับผม
ยังไงก็ฝากด้วยครับอย่าปล่อยให้ฉันต้องแอบชอบเธอแบบนี้เลยครับ
ฝากด้วยครับ
ค่ะโอเคค่ะ
เผื่อใครที่ยังไม่รู้จักเพลงนี้นะครับผมก็อันนี้คือท่อนฮุกครับ แต่ห้ามเท่าไร มันยิ่งรักห้ามเท่าไรมันยิ่งสนเพราะว่าเธอนั้นเกินที่ฉันจะทนแค่มองตาก็หวั่นไหวจะบอกชอบตรงๆมันจะผิดไหมเธอจะคิดเหมือนกันบ้างไหม อย่าปล่อยให้ฉันต้องแอบชอบเธอแบบนี้เลย
เย
นั่นแหละครับผ้ม